GM-May แปดแปด Channel ขอนำเสนอ วิวหลักล้าน ณ แก่งช้างหมอบ
ไว้ในความทรงจำหาดทรายสูงหรือแกงสางหมอกเก็บใส่กรอบรูปไว้ถ่ายตอนเล่นน้ำลานพระขาววัดบุญเขตยังคงงดงามจำได้บุญเดือนสามภาพงามเที่ยวงานปากแส แข่งเรือละปีนั้นจำได้ แข่งเรือละปีนั้นจำได้เจ้ากับอ้ายย่างเที่ยวในงานย่างเที่ยวในงานซื้อลูกศิษย์มานั่งกินอาหารนาหารไว้นาหารนาหารหมอลำแล้วเจ้าบอก อาย นั่นเจอวันออกพรรษา กับบ่มาอายตั้งแต่รอเจ้า คันเวลางานได้ให้มาสุขเศร้า พี่ยังคอยเจ้าที่ถนนคนเดิน สาวจำปาคนไข้อายมอบใจให้เจ้าคิดฮอดสาวเหลือ เกิน แข่งเรือละมาบอกปีนี้ แข่งเรือละมาบอกปีนี้เขาว่าสิดีสิดีกว่าก่อนสิดีกว่าก่อนจ้างหมอลำมาสองปีซ้อนปีซ้อนโอ้ยปีซ้อนปีซ้อนรีสอร์ทนอนบ่อึดขึ้นหอดวันอยู่น้ำกันสักแจงขึ้นออกแรงเขานั่งกินเนื้อย่างอ้อมฮักที่ยังคงสุขเกษตรอ้อมฮักเมืองเขมมาราช นัดเจอวันออกพรรษา กับบ่มาอายตั้งแต่รอเจ้า คันเวลางานได้ให้มาสุขเศร้า พี่ยังคอยเจ้าที่ถนนคนเดิน สาวจำปาคนไข้อายมอบใจให้เจ้าคิดฮอดสาวเหลือเกิน แข่งเรือละมาบอกปีนี้ แข่งเรือละมาบอกปีนี้เขาว่าสิดีสิดีก็ก่อนสิดีก็ก่อนจ้างหมอลำมาสองปีซ้อนปีซ้อนโอ้ยปีซ้อนปีซ้อนรีสอร์ทนอนบ่ลุกขึ้นออกวันอยู่น้ำกันสอดแจ้งขึ้นออกแรงเขานั่งกินเนื้อย่างอ้อมฮักที่ยังคงสุขเกษตรอ้อมฮักเมืองเขมมาราช
ที่เข้ามารับชม ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ สวัสดีค่ะ